ละแม่นบุญพลาอยู่ บุญสู่ ฟ้า ผักโซ ถึงมาดังเปียงปงโอ้ยนางน้องก็ภูมิใจ วาสนาชี้ทางให้ได้ขึ้นสู่เพชรลำเพลิน ฟ้าส่องมาหรือบังเอิญได้ลวงเดินมาถึง นี่ได้ลวงเดิน มาถึง นี่
อ้า
โอ้ย เจ้าเป็นอย่างพอ
ตื่นสู้ข้างล่างมานอนเป็นแต่แตกสวดแท้สะดอกสู้ข้างล่าง ห้องกับห้องข้างห้องเนี่ยปลูกเอ้ย
ตกใจเบิด
เอาควักพ่อให้ยังลูก เอาไม่เห็นมันได้สู โอ้กลัวเป็นมึงควักตอนนี้แท้มึงใจขนตาใหญ่จิลูก
โอ้
ตาบ่มืดเนาะ
จำบ่ได้
เออ
อะพ่อตินั่น
เออดีละพ่อ
อุ้ยก่อนอื่นก่อนไก่ค่อยได้อีพ่อจักบาทเนี่ย
ด่าหลดลูกพ่อภาษาหรอก
เอา
หมาสี่แม่อีพ่อเอ้ยมาเอิญข่อยขึ้นสาก
โอ้ย
เอา
ด่าไผล่ะ
ปล่อยกูนอนหลับเฉยนี่แม่
เคยเห็นเจ้าร้อนแสบ
เฮ้ยเกิดเป็นหัวหน้าหักกันกูนอนนี่เนาะ
โอ้ย ใส่กระดูก
ใช่ยังอีก
ไม่เห็นอีแก้วนามานี่สวยสายเพี้ยนง่ายแล้วไปจักไปใส่
เอาขึ้นมาท่อเอิญมัน
เอา
โอ้ยตื่นตั้งแต่เช้ามากก็ยังว่าทันเห็นอยู่นางแก้วนั่น
โอ้ย บอกได้เท่า
อืม
ไปกระดูก
อะ
ฮะ
ไปน้ำน้องมาเถอะแม่สวยแล้วเด็ดเนี่ย
อืม
เอาเจ้าไส้คอยติไม่อา
กะไส้น่ะละไส้ผู้ถือไม้อยู่น่ะละ
อาศัยได้แม่มึงเนี่ยเนี่ย
แม่ได้นี่แม่ได้นี่
เออเมื่อใดกูรับเป็นพ่อเป็นเมียสูกูอีไส้คือกันละเมื่อใด กูจะรอวันนั้นละวะ
ป้าดเหยียบสนสมอ
เหลี่ยมยุบยุบจังทาดห้างเลยเนาะ
แม่พ่อ
จ้าวางได้ลูก
ยังอีก
หนูแตงนี่หนูแตงสุดนี่นี่เม็ด
โอ้เลิศสแบนแตนลูกเลิศสแบนแตน
เม็ดกันอยู่นี่เนาะ
เออ
ยับ
งามบ่
ปลูกเอ้ย
ฮะ
ย้ำฝนตกฟ้าห้องมึงอย่าไปยืนใกล้ทงให้ทงนานั่นล่ะ
เป็นหยัง
ฟ้าชิพาปากมึงเนี่ยนี่เหลี่ยมยุบยุบจังสะ
ฮะ
เนี่ย
ผ่านมากว่าสัตว์
กันนะ
พ่อ
เอาเอามันสวยแล้วลูกไปตามน้องมา
ยังอีกเดี๋ยวแต่งอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวคอยสิไปเอิญมาให้เด้อพ่อเด้อ
เออไปพี่น้องขาเตย
ไม่ใส่ถ้ากูบัดบัดกูยักเทียนนี่เมีย
เอาจมสิเตียกกันหมดนี่ ไปไปเอื้อนน้อง
แก้ว แก้ว เร็วๆนี้
เนี่ย ห่วย มามาจังสี่เนาะ โอ้ย เอา โอ้ยเนาะ
กูจะอ่อนขึ้นมาดามให้
พ่อจ๋าแม่จ๋าแก้ววายจ้า
เออ
เอออยู่ดีไม่แห้ง
พ่อ
เออความสุขจงมีแก่เจ้าลูกเอ้ย
ลูก
ไม่ยังล่ะสู
เออลูกลูกไปได้ยัง
เฮ้ยพ่อ
โอ้ยบักนี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยเชียงวาวคนมีเงินมีทองแบบนี้นะพ่อ
เบิ่งดูเถอะ
ไปลักของไผมา
ไม่เป็นไรของเขาวัดจินะ
แสดงว่าต้องเป็นว่าวลูกเจ้าพญาคักๆนี่เบิ่งทรงนี่
ไฟว่าแม่นแท้พ่อ
อืม ต้องเป็นว่าวเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ศึก
ว่าหลวงพ่อทั้งใดล่ะ
ถามเบิ่งก็ดู
ไปเอาของไผมาลูก
โอ้
อืม
เกี่ยวไม่ได้ไปเอาทำไมมาได้พอ
เออลองไขว่าจ๋ามาเบิ่งดู
โอ้ฉี่
เกี่ยวกับแค่ไปเล่นเล่นแถวทงสนามหลวง ดวงมานี่พันพบวาจุฬางามแท้ จักมันของไผ่แท้แล้วเก็บมาไว้ก่อนเพื่อมันของครูโซ
เอ
นอนเรือว่ากัน
อโอ้ย คิดว่าน้ำใกล้บ้านเจ้าของมีความมั่นใจติหน้าเชียงมาไปพกนี่แม่เพื่อนคิดว่านอนน้ำหยอด
บุหรี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำจำได้สวยงามยังมีหอยเลย
โอ้ยตีเขาแต่โกเจ้าของเนาะ
ใส่ดู เบิ่งกันล่ะหาหน้ามาดูโอ้ยหน้าตาสิไทยบ้านจุงจังตัวนี้ แม่น
ก็บ่ได้นะคือไดโนเสาร์คือภูเวียง
เอา ว่า
เอาสิพากันไปใส่บัดนี้มื้อนี้
แมว
อืม
แก้วน่ะสิไปน้ำหาเหนือครูได้มี
เอามาเพื่อแม่มึงจะคนเด้อลูก
หาเหนือครูอะตรงเนี้ยแม่เจ๊แก้วไปบ่นี่เนี่ย
ให้ไปบ่ล่ะเฒ่า
เอากะสิได้ให้ไปตัวแต่ว่าปลูกเอ้ย ไปน้ำนองเด้อเอา มาใส่ยากแต่มือนี่
เอาไปอย่าพากันกลับสวยเด้อลูกอืมอย่าโอ้อย่าพากันกลับคำแม่ก็ได้
เออเอาไปกับไปลูกเอ้ย
เออ
อุ้ยทางจะสั่นเกี่ยวไปแล้วได้แมว
เอาไปไปลูกไป
เออ เบิ่งแย่งกันเด้อ